วัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Pentacles นะครับหรือไพ่7เหรียญไพ่ใบนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาปลูกพืชอะแล้วเหมือนกับสิ่งที่มันผลตอบแทนเขากลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือเงินทองนะครับสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากเลย ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภในท่านในเดือนสิงหาคมเนี่ยเริ่มมีความรักดีๆเข้ามาเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วใครที่โสดอยู่หมายความว่าอาจจะมีคนเข้ามาประเมินมีคนเข้ามาให้รู้จักให้มาเริ่มเรียนรู้ให้ประเมินดูว่าเขาใช่ไหมดีพอไหมแต่ไพ่7เหรียญใบนี้หมายความว่ามีให้เลือกเยอะมีให้คิดเยอะมีให้เหมือนกับลองดูใจลองศึกษาลองค้นหาคำตอบนะครับเพราะเหมือนกับเกิดจากไพ่7เหรียญน่ะเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ยเริ่มแบบทำดีเอาไว้อะนะครับเป็นแก้วที่ว่างเปล่าแล้วหมายความว่าใครโสดเท่านั้นนะหรือใครที่เหมือนกับหลุดพ้นจากความรักหรือเลิกแล้วเนี่ยทำนายว่ามีคนดีๆเข้ามาให้เลือกมีสิ่งดีที่กำลังจะเข้ามาแล้วซึ่งมันเกิดจากหัวใจของคุณเกิดจากการกระทำของคุณที่คุณทำกรรมดีเอาไว้ทำสิ่งดีๆเอาไว้นั่นแหละ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาคนรัก7เหรียญนะครับหมายความว่าคนรักของคุณก็เช่นกันแหละคุณเคยทำดีกับเขาคุณเคยรักเขาเอาไว้คุณเคยเหมือนกับทำสิ่งดีๆเอาไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งที่เขายังเหมือนกับมองเห็นอยู่ว่าเฮ้ยคุณเริ่มเห็นคุณค่าแล้วนะเขาเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าคุณแล้วนะเขาเริ่มกลับมาเหมือนกับมองเห็นแล้วนะว่าเฮ้ยคุณดีกับเขามากนะคุณทำสิ่งดีกับเขามาตลอดนะเขาเริ่มกลับมาคิดได้ว่าเอ้ยคุณทำเขาเรียกว่าอะไรกลับมาคิดถึงสิ่งดีที่เคยมีให้แก่กันน่ะกลับมานั่งทบทวนกลับมานั่งรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยมีใครดีกับเขาเท่าคุณเลยนะไม่เคยมีใครรักและรอเขาเท่าคุณเลยนะ พอไพ่ The High Priestess เข้ามานะครับทำนายเลยว่าเหมือนกับคนคนนี้ผู้หญิงก็คือคนนี้แหละ ผู้หญิงชาวราศีพฤษภเห็นไหมครับน้ำตาไหลแต่หนังสือเล่มนี้ก็ยังคงกางอยู่อะหมายความว่าชาวราศีพฤษภท่านเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับมีเสน่ห์รักแล้วก็รอเขาตลอดเชื่อมั่นในความรักตลอดเป็นเหมือนกับแม่พระเลยรักเขาเหมือนกับเชื่อใจอะเชื่อมั่นในความรักแม้ว่าจะต้องร้องไห้ตอนนี้ก็ตามหรือเสียใจก็ตามแต่ใครหลายๆคนมักจะถูกเขาทำร้ายทำให้เสียความรู้สึกกับสิ่งดีๆที่ทำไปเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณตอนที่คุณทำนะครับแต่จะเห็นค่าคุณตอนที่คุณเนี่ยร้องไห้เสียใจไปแล้วอะ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณรักเขาดีกับเขาแค่ไหนแต่เขาอาจจะพลั้งมือนะครับหรือพลั้งทำร้ายคุณนอกใจคุณหรือทิ้งเราไปหรือทิ้งเราทำกับเราเหมือนกับไม่มีค่าอะไรเลยอะ แต่ไพ่ The High Priestess เข้ามาเห็นไหมครับ ที่เขากลับมาเนี่ยเพราะคำสัญญาแค่สิ่งที่คุณเคยรอเขาเพราะความรักที่เหมือนกับคุณมีถือกุญแจไว้ในมือคุณเป็นคนเดียวที่เข้าใจเขามากที่สุดคุณเป็นคนเดียวที่รอเขาขนาดนี้คุณเป็นคนเดียวที่เหมือนกับรักเขาขนาดนี้หรือมีค่ากับเขามากที่สุดนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าคนรักชาวราศีพฤษภเนี่ย ที่คุณจะพบเจอเนี่ยเขากลับมาเพราะความรักที่เห็นคุณค่าคุณเขากลับมาเพราะเหมือนกับเขารู้เลยว่าคุณคือคนที่คอยดูแลเขาได้ไขหัวใจเขาได้และเหมือนกับไพ่ The High Priestess ใบนี้เป็นการทำนายเลยว่าเหมือนกับชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยคุณรอคอยเขามาตลอดคุณอดทนกับเขามาตลอดไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณกี่ครั้งก็ตาม ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 3-7 เดือนเนี่ยจะมีการกลับมาคุยจะมีการกลับมาเสียดายจะมีการกลับมาติดต่อแต่คุณร้องไห้ไปแล้วแต่คุณเจ็บไปแล้ว นะครับหรือคุณเจ็บอยู่แบบนี้บ่อยครั้งแล้วนะครับผ่านเรื่องราวกันมาตั้งเยอะเห็นไหมครับสมุดบันทึกอะผ่านเรื่องราวผ่านหนังสือมาตั้งเยอะนะครับทำอะไรกันมาตั้งมากมายคุยกันมาตั้งมากมายใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งมากมายเลยมันก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเป็น The High Priestess อะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหรือเป็นชาวราศีพฤษภคนหนึ่งผู้ชายก็ได้นะหรือเพศที่3ก็ได้ที่ลืมยากถ้ารักแล้วเนี่ยเหมือนกับรักจนหมดใจอะต่อให้มันหนังสือว่างเปล่าต่อให้เขาทิ้งเราตอนเนี้ยต่อให้สุดท้ายจะจากกันไปหรือเป็นความว่างเปล่าเนี่ยคุณก็จะรอจนกว่าจะหมดหัวใจจนกว่าจะหมดความรู้สึกอะจะรอจนเหมือนกับเป็นพันปีหมื่นปีอะก็จะรอนะรอจนกว่าเขาเรียกว่าอะไรรอจนกว่าเหมือนกับเราจะเลิกร้องไห้เลิกรู้สึกกับเรื่องราวที่มีให้แก่เขานั่นเองก็เลยทำนายว่าเหมือนกับคุณเป็นคนคนนึงที่เหมือนกับรักใครแล้วเหมือนกับรอเป็นพันๆปีอะ รอรักเป็นพันๆปีรอใครสักคนที่เขาทำร้ายเราเพื่อมาปลดคำสาปเพื่อกลับมาคืนสู่หัวใจเพื่อกลับมาเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีให้มีให้แก่กันนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 3-7 เดือนเขารู้นะครับว่าคุณรักแล้วเขาจะกลับมาไหมกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกลับมาเห็นคุณค่าคุณเพราะสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้ แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Three of Cups หรือไพ่3ถ้วยครับ ทำนายว่าจะเป็นเรื่องราวของคน3คนเข้ามาเขาอาจจะเอาความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ยไปให้กับคนอื่นน่ะเหมือนคุณรักเขามากทำดีเขามาตลอดมันเจ็บตรงที่มันเสียดายตรงที่ว่าเรารักเขาเรารอเขาเราทนกับเขามาตลอดนะแต่เขาเนี่ยเห็นความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับไม่มีค่าอะไรอะเอาความรักที่เราให้เขาเนี่ยนะครับไปให้คนอื่นเหมือนเรารักเขาแต่เขารักคนอื่นเราเอาความรักให้เขาแต่เขาเอาความรักของเราเนี่ยไปให้กับคนอื่นน่ะ ก็เลยทำนายไพ่3ถ้วยใบนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางนะครับหรือมันการที่เหมือนกับ ทะเลาะกันเรื่องความรู้สึกเรื่องอารมณ์การน้อยใจการทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งการเสียความรู้สึกกันนะครับก็เลยทำนายไพ่3ถ้วยใบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านพบเจออยู่นะครับแต่เห็นไหมครับคุณก็ไม่เคยที่จะย่อท้อในการเติมเต็มสิ่งดีเติมเต็มความรักให้กับเขาเลยอะ ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าเขานะครับรู้สึกได้สัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขาตลอดความอดทนที่คุณรอคอยเขานะครับสิ่งที่เข้าใจเขามาตลอดเขาคิดว่าคุณเนี่ยทนได้เขาคิดว่าคุณเนี่ยรอได้ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 3-7 เดือนจะมีการกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน7เดือนหรือโสดอยู่เนี่ยทำนายเลยนะว่าเหมือนกับไพ่ The High Priestess อะมันเหมือนกับเราเริ่มหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากความเสียใจแล้วไปเจอสิ่งที่ดีๆกำลังจะเข้ามาเช่น3ถ้วยอะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนนะครับเริ่มอยู่กับความสุขกับตัวเองเริ่มเทใจไปหมดแล้วจนไม่เหลืออะไรแล้วร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วอะก็เลยหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากการเสียใจแต่ถามว่ารู้สึกรักอยู่ไหม The High Priestess ครับยังรู้สึกเจ็บรู้สึกรักยังรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวที่ผ่านมาอยู่เลยใครหลายคนอาจจะเหมือนกับรออยู่ด้วยซ้ำแต่มันร้องไห้จนเหมือนกับมันหมดความรู้สึกไปเองอะ มันเลิกรอไปเองหมดความรู้สึกไปเองเพราะอาจจะเจอความสุขเข้ามาแล้วเจอสิ่งดีเข้ามาแล้วในเดือนสิงหาคมนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วด้วยซ้ำนะครับก็เลยทำนายไพ่ใบนี้ขึ้นมา3เหรียญครับ Three of Pentacles ทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังเห็นค่าคุณก็จริงแต่พอมีคนอื่นเข้ามาเนี่ยเขามักจะเหมือนกับไปเลือกคนอื่นมากกว่าเราเพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่คอยดูแลคอยรักษาคอยทำสิ่งดีๆเพื่อเขามาโดยตลอดนะครับคอยปลูกพืชคอยทำอะไรเรียกเหมือนกับใส่ใจหรืออดทนกับเขาได้อะเขาคิดว่าคุณเหมือนกับรอเขาได้อย่างเงี้ยแหละแต่เขาจะรู้ไหมว่าหัวใจของชาวราศีพฤษภเนี่ยเจ็บแค่ไหนอะครับเสียใจแค่ไหนอะ ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมา3เหรียญครับคนที่เขาทิ้งคุณไปหรือเลือกคนอื่นเนี่ยจะกลับมาเห็นสิ่งดีจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเพราะเขารู้เลยว่าคนที่เขาเลือกคนอื่นก็จริงแต่ถ้าเกิดเลือกคนที่รักเขามากที่สุด หรือดีกับเขามากที่สุดเนี่ยเหมือนกับไพ่7เหรียญนั่นแหละสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้มันเริ่มเห็นผลแล้วนะมันเริ่มเกิดผลแล้วนะเขาจะกลับมาเริ่มต้นจากการที่พูดคุยกับคุณหรือเห็นคุณค่าคุณเพราะคุณเริ่มจะเป็น High Priestess แล้วอะคุณเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วกับความเจ็บปวดคุณเริ่มทนไม่ไหวกับการเสียใจอะหรือหมายความว่าอะไรครับร้องไห้จนมันหมดน้ำตาร้องไห้จนหมดความรู้สึกร้องไห้จนหมดความเสียใจแล้วแหละ ก็เลยหมายความว่าพอเขารู้คุณเริ่มเจ็บเริ่มเสียใจเนี่ยเขามากลับมาตอนที่เราร้องไห้ไปแล้วตอนที่เราเสียใจไปแล้วอะตอนที่เรากำลังจะเริ่มต้นหนังสือเล่มใหม่แล้วเห็นไหมครับกำลังเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆแล้วกำลังจะหลุดพ้นนั่นแหละเขากลับมาเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเนี่ยกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอยืมเงินกลับมาเพื่อผลประโยชน์กลับมาเพราะเหมือนกับอยากจะให้คุณคอยดูแลปกป้องเขาแต่วันที่คุณร้องไห้เสียใจเนี่ยวันที่คุณรอคอยเขาเป็นพันๆปีเนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนอ่ะเขาหายไปไหนอ่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้คือหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 3-7 เดือนเนี่ย ไม่เกิน 3-7 เดือนเนี่ยคุณอาจจะส่งคลิปนี้บอกเขาว่าเนี่ยเรายังคงเป็นหนังสือเล่มเดิมอยู่นะเรายังคงมีหัวใจที่มีให้กันอยู่นะเรายังคงรอรักใครสักคนหนึ่งที่กลับคืนมาสู่หัวใจกันอยู่นะเพราะเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับยังจำเรื่องราวดีๆได้ไหมมันอาจจะมีความผิดพลาดใน High Priestess นะครับการพูดคุยกันที่ไม่เข้าใจกันบ้างแต่เห็นไหมครับ3ถ้วยสิ่งดีๆก็มีตั้งมากมายนะเราอาจจะไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางอะแต่สิ่งดีๆที่เราทำกันเอาไว้สิ่งความรักที่เราเคยมีให้แก่กันเนี่ย นะครับมันมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมก็เลยทำนายว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่พยายามบอกเขาให้เขาเห็นคุณค่าดีๆหรือเหมือนกับปล่อยความรู้สึกที่เหมือนกับ The High Priestess อะ ใครหลายคนเหมือนกับเลือกที่จะร้องไห้เงียบๆเลือกที่จะเสียใจเงียบๆเลือกที่จะเหมือนกับอยู่ตามความเจ็บปวดอยู่ไปตามดวงชะตาเชื่อมั่นในความรักอะนะครับพนมมือเห็นไหมครับแล้วมีกุญแจอยู่ที่มือเขาอะเชื่อมั่นในความรักนะครับขอรออยู่แบบนี้ขอร้องไห้ขออยู่ที่ของเราแบบนี้ขอเจ็บในแบบนี้นะครับก็ทำนายว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหมือนกับเราเจ็บเรานิ่งใครหลายคนเป็นแบบนี้เขาจะกลับมาเหมือนกับ The Fool อะ กลับมารู้ว่าเนี่ยคือคนที่รักนะกลับมาหาดอกไม้กลับมาหาดวงดาวกลับมาเดินทางตามหาคุณ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภในท่านเนี่ยเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่เป็นเด็กกว่าหรือคนที่เหมือนกับราศีธาตุลมธาตุน้ำ นะครับหรือธาตุดินก็ได้นะที่เหมือนกับชอบทำอะไรโดยที่ไม่ได้แคร์เราตอนที่เราร้องไห้ตอนที่เรารักเขาหมดใจแต่เขากลับทิ้งมันนะแต่พอเราร้องไห้พอเรานิ่งพอเริ่มจะรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วไม่อยากเจ็บปวดไม่อยากร้องไห้แล้วอะ กลับกลายเป็นไพ่ The Fool อะเขากลับมาขอถือเอื้อมมือเห็นไหมครับกลับมาขอโอกาสกลับมาขอเพราะเขารู้ว่าคุณคือความสบายใจคือ comfortable ของเขาอะ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภมีการที่เขารู้นะครับ คิดถึงสิ่งดีๆเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นเหมือนกับไพ่3ถ้วยเอาความรักคุณไปให้คนอื่น แต่สุดท้ายเขาจะรู้เลยว่าคนที่เขาเลือกเนี่ยนะครับไม่ดีเท่ากับคุณน่ะ ก็เลยทำนายว่าเขากลับมาเนี่ยเพราะเหมือนกับเขารู้เลยว่านี่คือความสบายใจของเขาความสุขของเขาและ ไม่มีใครดีกับเขาไม่มีใครรักเขาเนี่ยหรือดีกับเขาหรือทำดีกับเขาเนี่ยเท่ากับที่คุณทำให้กับเขาเลยอ่ะมันคือสิ่งที่มีค่าหรือยอมเขาขนาดนี้มากๆเขาก็เลยกลับมาเลือกคุณเพราะความรักความดีสิ่งดีๆกลับมาขอความช่วยเหลือก็มีนะครับกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องก็มีนะเพราะว่าอาจจะมีการร่วมสร้างชีวิตกันเช่นการลงทุนด้วยกันการเปิดบริษัทการทำงานการสร้างบ้านการแต่งงานด้วยกันนะครับหรือคุณคอยปรึกษาคอยหารือเขาเหมือนกับแม่พระมาโดยตลอดเลยอะรักเขาจนยอมเจ็บขนาดนี้เห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อะแต่เขาไม่ได้สนใจความเจ็บปวดเลยนะแต่เขาพนมมือเห็นไหมครับขอแค่คนรักเขากลับมาแค่นั้นเองใครหลายคนเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำขอแค่กลับมารักกันขอแค่กลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาเข้าใจอย่าทำร้ายกันหยุดทำร้ายกันสักทีนึงอะ ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาว่าสงสารกันหน่อยได้ไหมหยุดบอกเลิกหยุดทำร้ายกันสักทีได้หรือเปล่าถ้าจะเกิดกลับมานะอย่าทำร้ายกันอีกแต่ถ้าเกิดไม่กลับมาเนี่ยไพ่7เดือนหมายความว่าถ้าเกิดเลิกรากันไปเกิน7เดือนแล้วเนี่ยอย่ากลับมาหากันอีกเลยอย่ากลับมาทำร้ายกันอีกเลยอย่ากลับมาเลยถ้าเกิดจะทิ้งกันไปอีกเมื่อจะเลิกรากันไปนานแค่ไหนก็ตาม ก็เลยทำนายว่าไพ่ The Chariot เข้ามาครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเดือนสิงหาคมว่าดวงแห่งการที่หลุดพ้นการเกิดใหม่การที่เหมือนกับเริ่มต้นมองไปข้างหน้าแล้ว หมายความว่าใครก็ตามผ่านความเจ็บปวดไหมทำนายว่าจะคุณจะร้องไห้จนหลุดพ้นนะคุณจะเจ็บปวดจนหลุดพ้นนั่นแหละ เคยยึดติดก็ปล่อยวางเคยพะวงก็ตัดพะวงนะครับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจที่มีอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเราหลุดพ้นด้วยตัวของเราเองอะ เพราะเราร้องไห้จนมันกลายเป็นเหมือนกับร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วรอจนไม่เหมือนกับรู้แล้วไม่กลับมารอจนเหมือนกับข้อความมันว่างเปล่าอะใครหลายคนเหมือนกับรอข้อความเขามาตั้งหลายเดือนหลายปีแล้วมันก็ว่างเปล่า ก็เลยทำนายว่า The Chariot หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีพฤษภเนี่ย เดือนสิงหาคมคือเดือนแห่งการที่เจอความรักที่ดีเข้ามาเจอกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเจอเพื่อนเจอชาวต่างชาติเจอคนติดต่อทางโซเชียลทางออนไลน์เข้ามาซึ่งเหมือนกับ The Chariot อะเป็นการที่เหมือนกับพบเจอความรักที่เป็นไปข้างหน้า ดวงที่เหมือนกับหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีอะแต่พอจะหลุดพ้นหรือมีเจอความรักดีๆเข้ามาหรือเริ่มต้นพูดคุยกับใครแล้วเนี่ยเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเนี่ย คนรักของคุณกลับมาหานะครับกลับมาเป็นคนให้เขาเนี่ยเลือกคุณ นะครับกลับมาให้คุณเนี่ยช่วยเลือกเขาหน่อยได้ไหมช่วยทำดีเขาได้หรือเปล่าช่วยรักกันเหมือนเดิมได้ไหมทั้งที่เขาเคยทิ้งคุณไปอะทั้งที่คุณรักเขาแต่เขากลับทิ้งมันทั้งที่เราเคยรักเขาทุ่มเทเขาหมดหัวใจเนี่ยแต่เขากลับมองข้ามมันไปนั่นเอง ก็เลยทำนายว่า The Chariot ครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในสิงหาคมว่าดวงแห่งชัยชนะดวงแห่งการที่เหมือนกับ move on ไปข้างหน้าแต่สุดท้ายคนรักคุณเนี่ยเหมือนมาตามคุณเอาไว้เหมือนมาดึงคุณเอาไว้ไม่ให้คุณเนี่ย หลุดพ้นหรือไปจากเขาเพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยรักเขาและยอมเขาขนาดนี้เขาจะไปเลือกคนอื่น นะครับแต่สุดท้ายก็จะต้องยอมพ่ายแพ้กับความดีของคุณพ่ายแพ้ต่อความรักความอดทนความเจ็บปวดที่คุณทำกับเขาขนาดนี้นั่นเอง มาดูไพ่ของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนสิงหาคมแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า10ไม้เท้านะครับใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับกำลังพยายามทำอยู่เลยกำลังพยายามหมายความว่ารู้สึกเหนื่อยกับความรักรู้สึกเหมือนกับหมดแรงอะ รักไหมรักมากในไฮพิเทศเห็นไหมครับยังรักเขาสุดหัวใจเลยยังเฝ้ารอเขากลับมาด้วยยังเฝ้ารอความรักกลับคืนมาแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่า10ไม้เท้าอะเหมือนกับเรารอมาเป็นพันๆปีแล้วอะเรารอจนมันท้อใจเรารอจนเหมือนกับรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเรารอมานานแล้วนะรออยู่แบบนี้เดี๋ยวเราจะไม่มีบ้านอยู่เดี๋ยวเราจะไม่มีครอบครัวแล้วนะเพราะไพ่7เหรียญหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนคนนึงที่ดีนะครับเป็นคนดีกับเขามากๆเลยเป็นคนที่ดีมากๆด้วยซ้ำอะแต่ไม่อยากจะเป็นคนดีที่ไม่มีที่อยู่อะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้คือไพ่ของการแนะนำนะครับในเดือนสิงหาคมว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเป็นคนดีแล้วไม่มีที่อยู่เป็นคนรักนะครับที่ถูกทิ้งตรงลำพังถูกทิ้งเป็นของตายเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าอย่าเป็นคนดีที่ไม่มีที่อยู่นะครับเพราะเหมือนกับ10ไม้เท้า The High Priestess อะมันจะละลายไปหมดเลยนะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ละลายไปหมดทั้งหัวใจละลายไปแล้วนะน้ำตาความเสียใจอะ ชั้น10ไม้เท้าพยายามทำให้เต็มที่เพื่อหลุดพ้นนะครับไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนั่นเอง ไพ่ใบต่อมาครับสี่เหรียญทำนายเลยว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าสิ่งดีที่คุณให้เขาไปอ่ะสุดท้ายไพ่สี่เหรียญใบนี้หมายความว่ามันจะย้อนกลับมาหาคุณ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน7เดือนนะครับไม่เกิน3เดือนเนี่ยจะมีการกลับมาพูดคุยก่อนจะมีการกลับมาเริ่มต้นพูดคุยเริ่มต้นติดต่อกลับมาเห็นสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้อะ เพราะฉะนั้นสี่เหรียญหมายความว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณครับกับสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาตลอดกับสิ่งที่คุณเสียใจมาเกือบทั้งชีวิตอะกับสิ่งที่คุณรอใครสักคนหนึ่งเหมือนกับรอมาตั้งนานแล้วรอคอยความรักดีๆเข้ามาแล้ว ก็เลยทำนายเดือนสิงหาคมจะเจอความรักดีๆเข้ามาให้เรารักษาให้เราเริ่มต้นพูดคุยให้เราเริ่มต้นเก็บเกี่ยวให้เรามีสิทธิ์เลือกแล้วนะครับให้เรากอดเก็บสิ่งดีๆเอาไว้แล้ว แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเหนื่อยจะเจ็บปวดเสียใจอยู่แบบนี้กับคนที่เขาทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่า ฉันไพ่ใบนี้หมายความถ้าเกิดใครรู้สึกเลิกลาคนรักไปเกิน7เดือนหรือ10เดือนแล้วเนี่ย ไปเถอะออกเถอะ move on เถอะเพราะเหมือนกับคุณทนเจ็บมาเยอะแล้วนะคุณรอมานานแสนนานแล้วนะคุณควรจะมีค่ามากกว่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นสี่เหรียญหมายความว่าเราควรจะเลือกสิ่งดีให้กับตัวเองครับเราควรจะรักตัวเองเราควรจะกอดเก็บสิ่งดีที่กำลังจะเข้ามาเปิดรับพลังงานดีที่จะเข้ามาเดือนสิงหาคม ก็เลยทำนายว่าสิ่งดีกำลังจะเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นการเงินโชคลาภนะครับหรือการหลุดพ้นจากความเจ็บปวดไปเจอความรักที่ดีกว่าเช่น The Chariot ทางไกลนะครับต่างชาตินะครับหรือว่าคนที่เหมือนกับทางโซเชียลที่เหมือนกับ The Fool อ่ะยิ้มหัวเราะมีความร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันก็เลยทำนายว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ มันบอกคุณว่าไพ่ไปสุดท้ายเลย นะครับ Two of Swords บทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภหมายความว่าคนรักกันน่ะหรือเป็นครอบครัวกันน่ะคู่ชีวิตอ่ะเขาไม่ได้อยู่กันแค่วันสองวันนะแต่มันคือการอยู่กันแบบทั้งชีวิตการร่วมชีวิตด้วยกันการแต่งงานการเป็นครอบครัวกันน่ะก็ทำนายว่าถ้าเกิดใครรักคุณเนี่ยแล้วเหมือนกับมาไปเนี่ยจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอ่ะหรืออยู่กับความเจ็บปวดมานานแสนนานแล้วเนี่ยเราทนมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะรอรักมาเป็นพันๆปีแล้วนะทนเจ็บปวดมาเป็นพันๆปีแล้วนะเพื่อเจอรักดีๆอ่ะ ก็อยากให้คุณเนี่ยเปิดใจซะใครเจ็บปวดมานานเนี่ยก็ปล่อยออกตัวเองให้จากความเจ็บปวดได้แล้วไปเจอสิ่งดีๆได้แล้วแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเกิดความรักครั้งนี้ยังไม่เกิน7เดือนยังไม่เกิน3เดือนเนี่ยก็ควรจะรอคำตอบว่าเขาจะกลับมารักเป็นครอบครัวไหม หรือจะทำร้ายกันอีก หรือส่งคลิปนี้บอกเขาก็ได้ว่าถ้าเกิดจะกลับมาเนี่ย อย่ากลับมาแล้วทำร้ายกันอีก เพราะเราเป็นไพ่สองดาบอะเหมือนเราไม่มีที่เหลือให้เจ็บปวดอีกแล้วอะเหมือนเราเจ็บจนพอแล้วอะเหมือนเรารักเขามากนะ แต่ไม่อยากจะเจ็บปวด ไม่อยากจะเห็นความเสียใจ ไม่อยากจะร้องไห้แล้วอะพอร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้ว นะครับเพราะเชื่อมั่นในความรัก เพราะเชื่อใจเขามาตลอด เพราะเห็นเขามีค่ามาตลอดก็มี พยายามดูแลเขา พยายามทำสิ่งดีให้กับเขานะครับ ทุ่มเททั้งหัวใจเห็นไหมครับ แต่สุดท้ายกลับทิ้งกัน แต่สุดท้ายกลับร้องไห้ ก็เลยทำนายว่าอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาแหละว่าสงสารกันหน่อยได้ไหม อย่าทิ้งกันอีกได้หรือเปล่า หยุดบอกเลิก หยุดทำร้ายกันสักทีหนึ่ง ก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะหลุดพ้นจากเขา ก่อนที่เราเนี่ยจะทนไม่ไหวแล้วอะ ไพ่ใบต่อมาก็เลยเป็นเหมือนกับไพ่แปดไม้เท้าครับ ทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไม่เกิน7 เดือนจะมีการกลับมาติดต่อพูดคุยทางออนไลน์ทางไกลนะครับแปดไม้เท้าคือการที่เหมือนกับส่งข้อความมาเพราะมีปัญหา เช่นการปรึกษาหารือการพูดคุยติดค้างกัน การขอปรึกษาขอยืมเงินเคลียร์ใจนะครับเคลียร์สิ่งที่มันค้างคาต่อกันนั่นแหละ จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นไพ่แปดไม้เท้าหมายความว่าดวงแห่งการที่เขากลับมาติดต่อเพราะมีปัญหา เขากลับมาเริ่มต้นจากพูดคุยกับคุณก่อน เพราะ รู้ว่าเนี่ยจะเสียคุณไปก็มี แต่ไพ่แปดไม้เท้าในที่นี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในสิงหาคมว่าดวงแห่งการไปข้างหน้าดวงแห่งการหลุดพ้นจากความเหน็ดเหนื่อย ความเสียใจ ความเจ็บปวดที่ทนมานาน ความรักที่เราเหมือนกับรอรักมาเป็นพันปีแต่ไม่ได้เจอรักแท้ กำลังจะเจอสิ่งดีๆเข้ามากำลังเจอรักดีๆเข้ามากำลังเจอสิ่งที่ดีกว่าความรักที่มันเจ็บปวดรอมาแล้วไม่ได้อะไร นั่นเองครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าเป็นไงบ้าง ไพ่ The Justice ขึ้นมานะครับไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าเขายังคงมองเห็นความรักของคุณอยู่ ก็ทำนายว่าเขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้ด้วยคุณทนเจ็บกับเขามากแค่ไหนอ่ะ ก็ทำนายว่าเขายังรักคุณอยู่นะยังเห็นความดีความผูกพันความรักสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้ครับ ก็ทำนายคนรักของชาวราศีพฤษภเขายังรู้สึกรักนะครับผูกพันกับคุณด้วย แต่ไพ่สามถ้วยขึ้นมา2ชุดเลยจะมีคนอื่น นอกใจนะครับหรือมีความสุขกับคนอื่นอยู่ หรือไม่เข้าใจกันนะครับทะเลาะกันเรื่องอารมณ์อยู่ เพราะฉะนั้นสามถ้วยใบนี้หมายความเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความสุขอะมากพอ แล้วเขาเหนื่อยเมื่อไหร่เนี่ย10ไม้เท้าเห็นไหมครับเหนื่อยเมื่อไหร่หรือคุณทนไม่ไหวเมื่อไหร่เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยเหนื่อยนะครับเพราะเห็นเลยว่าคุณเหนื่อย คุณเจ็บ คุณเสียใจ คุณกำลังจะออกจากบ้านแล้ว แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทนไม่ไหวหรือว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย คิงถือเหรียญครับเขาถึงจะกลับมาเป็นคนดีเขาถึงจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเขาถึงจะกลับมารักคุณได้อะ ก็เลยทำให้ว่าคนคนนี้เหมือนกับเขารักคุณมากนะแต่เหมือนกับอาจจะไปหลงผิดไปหลงคนอื่น หรือเบื่อหรือเหนื่อยกันไปนะครับแต่พอจะเสียคุณไปหรือคุณทนไม่ไหวแล้วเนี่ย นะครับเขาเห็นความพยายามของคุณอย่างมากเลยไงเห็นความอดทนของคุณอย่างมากเลยไงก็เลยคิดว่าจะทำอะไรคุณก็ได้ครับก็เลยทำนายว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทนไม่ไหว เขาจะกลับมารักคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณทีหลังเสมอเลย นะครับ ก็เลยทำนายว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle ครับ Fairy นะครับ The Blue Fairy ทำนายความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่าความรักคุณมีคุณค่ามากๆ แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงที่สง่างาม มีคุณค่ามีความสุข เราควรจะมีสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ควรจะมีแสงสว่างนะครับ เราเป็น fairy นะครับ ควรจะมีความสดใส ควรจะมีแสงสว่าง ความสวยในตัวของเราเองอ่ะ มีคุณค่าในตัวของเราเองอ่ะ มากกว่าการอยู่ที่ไหนแล้วมันเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยตลอด ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่นะครับดีกว่าคนที่เขาไม่อยากจะมีครอบครัว นะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าคนรักกันเนี่ยไม่ใช่แค่วันสองวันนะเนื้อคู่ไม่ใช่รักกันแค่2วัน2วันแต่หมายถึงการอยู่กันทั้งชีวิตการเห็นคุณค่าของกันและกันการเห็นความสุขกันเหนื่อยไปด้วยกันนะครับเวลามีคนอื่นเข้ามาก็ต้องรักก็ต้องกลับมาคืนดีกลับมาแก้ไข นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณรักไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนโสดอยู่หรือรักกันอยู่หรือมีปัญหาทะเลาะกันส่งไปได้เลยเพราะมีโอกาสที่จะกลับมาดีกันกลับมารักกันกลับมาเห็นความสุขกลับมาประเมินแล้วว่าคุณรักเขาดีต่อกันมากแค่ไหนที่ผ่านมาก็มีสิ่งดีๆมากมายมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีด้วยซ้ำนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ